เมียวเมียวกับล่าเมียวเซ็นทรัลลาดพร้าว เห็นหมาล่ายั่วๆขนาดนี้ใครจะอดใจไหว ล่าเมียวคือร้านหมาล่าบาร์กับวัตถุดิบกว่า 50 ชนิด และอาหารจีนสไตล์หูหนานเสฉวน การันตีว่าจีนแท้ 100%มี 7 สาขาทั่วกรุงเทพเลยนะ ดูเมนูสิงับ คือน่ากินไม่ไหว อยากกินหมดเลย หมาล่าบาร์ละลานตากว่า 50 ชนิด ให้เลือกคีบตามที่ใจอยากกิน บอกเลยว่าวัตถุดิบสดสะอาดชิ้นโตๆทั้งนั้น คิดราคาตามจริงขีดละ 45 บาท พร้อมปรุงให้เสร็จทั้งแบบซุปและผัดแห้ง 4 สไตล์ ซุปหม่าล่า original ซุปคอลลาเจน ซุปมะเขือเทศ และหม่าล่าวีแกน และเมนู signature เฉพาะสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว กับหม่าล่าชาวเขา ปิ้งย่างเสียบไม้ และไก่ทอดพริกเสฉวน แซ่บลิ้นชาเบาๆ แบบจีนหูหนานเสฉวนแท้ๆเลยงับ และสดชื่นกับเมียวชา ชาผลไม้ 5 ชนิดกับครีมชีสละมุนลิ้น หนูฮีจินเลือกเป็นมะม่วงหวานกลมกล่อมสุดๆ นึกถึงอาหารจีนหูหนานเสฉวนและหม่าล่าบาร์ต้องล่าเมียวนะครับ เมียว